ซาเด้อ ดอกแคมันแซนเต้าเอ้ย
แซนโดนตาครับ แซนโดนตา อำเภอขุขันธ์
สองคน
นี่ก่อน เทตรงนี้ เออ เอาเลย
โอเค มาเด้อ
เด้อ ตาเอ้ย หกสาเด้อ นี่แค่แบนแซนเต้าไว้เลย ตามโหภาษาคือเบนพอเลยเจ้าเด้อ นี่นำส่งเกิดสาเบียร์เอ้ย เกิดสองสายอันนี้
ขอนแก่นบ่ฮู้จักเลยนี่
มาเด้อ มาเด้อ ทางขอนแก่น ทางขอนแก่นภูเวียงเด้อครับเด้อ โดนต่อโดนตาเด้อ ศรีสะเกษมาครับ มาเด้อ เด้อ เอาอะไรอีกไหม
มีเบิดซุอย่าง
ให้ลูก มีทุกสิ่งทุกอย่างได้สมบูรณ์บริบูรณ์พูนผลมากมาย ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสมบูรณ์พูนสุข
ไม่เจ็บไม่ไข้ คิดสิ่งใดได้
ให้ได้ลูกสะใภ้เด้อปีนี้ ให้ได้ลูกสะใภ้อีกหนึ่งคนปีนี้